สวัสดีครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนกันแล้วครับวันนี้วันที่ 13 ตุลาคมครับวันพฤหัสวันนี้นะครับมีเลขเด็ดฮานอยแล้วก็เลขเด็ดรัฐบาลไทยที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับใครที่กำลังรออยู่นะสำหรับเลขเด็ดรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้จดกันให้ดีเลยอีก3วันเดี๋ยวได้รอลุ้นกันอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดที่นำมาฝากกันจะมีตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกกับเลขเด็ดไทยรัฐกันก่อนเลยครับกับเลขเด็ดตามทิศต่างๆวันนี้ครับนำมาฝากกัน6 1 4 2 แล้วก็8นะครับเลข6อยู่ทิศอาคเนย์4อยู่ทิศทักษิณ8อยู่ทิศหรดีนะครับใครที่ชื่นชอบเลขเด็ดไทยรัฐที่เป็นตารางแบบนี้จัดกันได้เลยนะอย่าลืมไปจับจองหาซื้อกันเอาไว้ครับ ไปกันต่อที่เลขเด็ดเลขนี้ครับเลขเด็ดเดลินิวครับกาดอกจันมาให้เลยสวยๆเลยนะครับ1กับ2เด่นๆไปเลยครับตามด้วย8 5 9 3แล้วก็6นะครับใครชื่นชอบเลขเด็ดเดลินิวแบบนี้อย่าลืมไปจัดหาซื้อกันไว้ได้เลยวันที่16นี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ไปกันต่อที่เลขเด่นฮานอยครับฮานอยพิเศษเน้น2รอง4 20 23 25 29 04 34 54 94ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้น6รอง8 60 63 67 69 08 38 78 98ต่อกันที่ฮานอย VIP เน้น4รอง1 40 43 45 46 01 31 51แล้วก็61นะครับนี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครชื่นชอบเลขเด็ดตัวไหนอย่าลืมไปจับจองหาซื้อกันไว้ได้เลยช่วงเย็นวันนี้ฮานอย3รอบรอติดตามกันได้เลยครับสำหรับวันนี้เลขเด่นหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ